ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Generation Zero นั่นเอง ก็ part นี้นะครับผมก็จะมานะฮะล่าบอสนะครับ ด้วยการใช้ค้อนสายฟ้านั่นเองนะฮะ อ่า เฮ้ย ตีกระจกก็ได้อะ อ้าว เก็บเกต อุ๊ย เก็บจ้า อ่ะ collectible ไป นะฮะ ก็วันนี้บอสที่ผมจะมาล่าก็เป็นบอสนะฮะ เลเวลนะครับ เลเวลสี่เหมือนเดิมนะฮะ ฮ่าฮ่า มาเลย <laughs> แล้วชาร์จค้อนแต่กับบ้านมาแล้ว ดูซิว่านะระบบถ้า เออ แบบว่าเอ้ย อยากจะ save กระสุนนะ เอาไว้ยิง Ripper อะไรเงี้ย แล้วแบบ เอ้ย อยากจะฟาร์มบอส แต่ว่าอยากประหยัดกระสุนนะ ค้อนนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะฮะ เพราะว่า บอกเลย damage สุดๆนะฮะ แต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือนะฮะ เวลาเรานะฮะชาร์จตีไปแล้วนะครับ มันจะต้องรอ cooldown นะ อ่า โอเคมา บอสอยู่ โอ้โห มันเดินไปนู่นเลยเหรอ นี่ไง มาจ้า แต่มันไม่มีที่หลบไงประเด็น ต้องล่อมันมายังไงวะ โดรนวะ เฮ้ย โดรน โดรน ยิงโดรนเข้าไปก่อน ต้องเก็บก่อนไม่งั้นมาเรียกพวกเพิ่ม เอาโดรนบินวน เออ นี่ไงมาแล้ว กำลังเสริม วาย เอ้า ไอตัวนี้ที่ผมไม่ฆ่านี่หว่านะ ไอตอนที่ผมมาเรียกรอบนอกคือผมรำคาญผมก็เลยยิงปืนมันทิ้ง อ้าว กลายเป็นบอส มันกลายเป็นบอส ไม่ ไม่ มันไล่กระทืบ มาเด้ นะ เราต้องล่อมาที่บ้าน เอ้ย อ้าว อย่างนี้ก็ได้เออ ผมไม่ฆ่ามันในตัวนี้มันกลายเป็นบอสเฉยเลยนะ ผมรำคาญมัน มันชอบยิงผมอะ เนี่ย ผมก็เลยปลดปืนมันทิ้งนะ กลายเป็นว่าเอามันกลายเป็นบอสเฉยเลย อ้าว What the fuck โอ้ โอ้เยอะจังวะ คือเราฆ่าโดนไม่ทันนะ คือโดนมันเรียกมานะ ไป เออ โดน อี เอ็ม พี แล้วก็หลับไปซะ เข้าบ้านก่อน คือ hunter น่ากลัวกว่าบอสอีก แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเลือดบอสก่อน บอสเลือดเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองอะ อีหยังหว่า เพราะว่านี่ผมไม่ได้ฆ่ามันนะ เออ เพราะว่าผมยิงปืนมันทิ้งเฉยๆอะ แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ได้เป็นบอสนะ มันคือตัวธรรมดา อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เนี่ยนะ ถ้าเราเก็บเกจนะครับ มันจะมีเกจสายฟ้าด้านล่าง สาม เกจนะครับ อ่า แล้วเราก็กดคลิกค้างไว้นะ นี่ แล้วก็ เออ เห็นไหม มันจะค้อน มันจะ อ่า ฮิตนะ มันจะร้อนนะครับ เราจะตีมาเรา เราจะใช้ต่อไม่ได้นะ เราจะต้องปลดออกก่อน อ่า เอ้ย ปลดออกก่อน ปลดออกกดเลยวะ กด เฮ้ย กด R มัน drop มา <laughs> โอ้ย กด R มัน drop ลืม เออ มันต้องกดอะไรวะ เดี๋ยวผมลองปุ่มก่อนนะ กด F อ่า เอ้ย กด F มันอันนี้ กด R เพื่อ drop กด E เอ้ย กด E กด E เพื่อใส่ใหม่งั้นเหรอ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบแล้วกัน นะ มันต้องเก็บเกรดวะ ตีกระจกได้ไหม ไม่ได้วะ ต้องเป็นกระจกที่ตีแตก เอ้ย เอ้ย เก็บเกรดด้วยกระจก ไป แล้วก็ นะ มันต้องใช้ stamina นะ ชาร์จตะกะปากซอย แล้วก็ตี โป๊ะ อืม แล้วก็เข้าบ้านไปก่อน เพราะว่า hunter เยอะเหลือเกิน กด E ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็ต้อง add slot ใหม่ อุ๊ย นั่งไหนพูดถึง hunter แม่ง hunter มาเลย อุ้ย โอเค หมดแล้วเหรอ ว้าย เดี๋ยว reload ก่อน reload ทิ้งไว้ก่อน ทวนมาเยอะแล้วแบบ โอเค แล้วก็หาตีกระจกในบ้านเหรอ ตีตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้วะ ถ้าเป็นกระจกที่ตีแตก หรือจะออกไปตีบอสเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมจะลองแบบทางลัดไง ทางลัด ทางลัด อุ้ย ชอบเกมนี้จังเลย บ้านมันสวย โอเค อ่ะ เรียบร้อย ผมวิ่งเดินผ่านกระจกมาได้ไง นะ ออกตรงนี้ได้ด้วย มันคงงงว่า เอ้า ไอ้นี่มาจากไหน ชาร์จตะกะปากซอย แล้วก็ตีที่ เป๊ะ ตีไปสามรอบแล้วนะ มันแรงเปล่าวะ เอ้ย อี พี ดับเลยเว้ย เอ้ย ไหนดูเลือดดิ สองเปอร์เซ็นต์ อุ้ย อีกทีน่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปรีค้อนก่อนแล้วกัน อ่า เนี่ยนะ ค้อนมัน มันขึ้น อุ้ย เหี้ย ตัวอะไรวะ เห็บหมา อยู่ไหน อืม อ่ะ กด Add slot ใหม่ได้ไหม ไม่ได้ ต้องถอดออกก่อนด้วยการกด E แล้วก็ไป add ใหม่ เออ ดีกว่ากด กด drop แล้วกดเก็บ วันที่กด drop แล้วกดเก็บ เด้งหลุดละฮาเลยนะ เอ้า <laughs> ลืมไปว่ากูต้องชาร์จ มันเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ มันตีเดียวแตกเลย โอ้ เอาเรื่อง แม่ง เอาเรื่อง โอ้โห ดูบอสมันตาย มา มาลอง loot ดูนะ อืม มึงก็ยังจะได้ <laughs> ของดีอยู่เนาะ เอาไป เค พี เอ็ม ไป แบบว่าสงสารนะไม่มีปืนยิงมัน เออ <laughs> ก็ได้นะ เออ เอาว่ะ เค พี เอ็ม ก็มาอะ กระสุน อืม อยากเก็บไปอยู่นะ คือมันย่อยมันได้แค่พวก Explosive อะ Explosive ตัวนี้ผมเยอะมากเลย โอเค เอาไว้วันหลังแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้แม่งแน่น ลีด เอ้ย ลีดต้องใช้นี่หว่า โอเคไป พอก่อนกับบอสตัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปไล่ตบบอสตัวเล็กดูซิ อื้อหือ บอสรังสีกูจะรอดไหมเนี่ย อืม มีตรงไหนอีก ตรงนู้นอีก อืม มันอยู่ไกลฐานแล้วมันไม่มีที่หลบนะ แล้วค้อนมันแบบ เออ เอาไงดีวะ งั้นเดี๋ยวเอาบอสตัวนี้ก็ได้อะ ไปลองดูซิถ้าตัวมันไม่เยอะเกินไปก็ได้อยู่นะ อ่า เอ้ย เอ้ย นี่ไง ขอเก็บเก็บหน่อย เออ ไปถึงบอสเราจะได้ชาร์จยิงเลยไง โอเค ถือว่ามาฟาร์มในตัว เสียงอะไรวะ โอ้ บอสเกิดอีกตัวจ้า เลเวล map มันเยอะไง แล้วฐานก็เกิดอีกฐานหนึ่ง อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะ ขอฟาร์มของก่อน อู้ยา โอเคปะ เดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยดีกว่า มืดจัดเลย อุ๊ย นี่ไงบอสมาแล้ว อุ้ย นี่แหละที่จูงกู มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ คือน่ากลัวที่สุดคือเห็บมันนั่นนะ เห็บมัน มา ชาร์จตะกปากซอยอีกแล้วแหละ แล้วก็ตี โป๊ะ นี่ไงมันน่ากลัวตรงนี้แหละ แม่งไฟก็มากู เออ เดี๋ยว ตอนที่มันกำลังฟื้น เราใส่ของก่อน แล้วก็นี่นี่เก็บเก็บตรงนี้ได้ โป๊ะ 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 เอ้ย ไอตัวนี้มันเล่นเป็น <laughs> มันไม่เข้าใกล้กูเลย ไอ้นี่มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยยา <laughs> ตีวืด ตีวืดเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ยเต็มไม่น่าหมดเต็มไม่น่าหมดนี่ไอเห็บหมาก็น่ากลัว อ๋อติดรังสี โอเค ไปเต็มไม่น่าเต็มละ ชาร์จ เฮ้ย มันเดินหนีว่ะ ฮึบ เออ อุ้ย เอาเรื่อง ดับเลยเครื่องดับไป แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาของออกก่อน แล้วก็แอดใส่ใหม่ แบบไม่ต้อง drop แล้วก็ตีมัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง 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 ชาร์จ แล้วก็ เป๊ะ อุ้ย นะ แล้วก็มันก็ติด อี เอ็ม พี แล้วก็หยุดเครื่องไป แล้วจังหวะนี้มันตื่นเครื่อง มันตื่นเครื่อง แล้วก็ตีมันต่อ อุ้ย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 ติดรังสีรังสี ฮีมันก่อนแล้วกัน เราไม่เสี่ยง ไม่ชาร์จตะกปากซอย ฮึบ อืม เครื่องดับไปอีกรอบนึง แล้วก็กดใส่ของใหม่ แล้วก็ตีเก็บเกตใหม่ ปึง ป๋อง ปัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย กูตายไปเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย คือไฟมันแรงมากเลยนะ ไอหุ่นเนี่ย มา เครื่องดับอะสิ ตายไปรอบหนึ่งแม่งเอ้ย เออ เอ้ย เก็บใหม่เหรอวะ โอ้ ลุงนี้เก็บกับป้อมนี่ก็ดีไม่น่าเสี่ยงเลย คือไฟมันแรงมากนะ ผมไม่ค่อยจะสู้กับมันแบบตรงๆนะ ไอ้ตัวนี้ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้หวังที่จะเอาของอยู่แล้วนะ อ่า เออ เรียบร้อย เรียบร้อย ดับอนาถไปซะ โอ้เห็นไหมมันตายแล้วมันไม่ค่อยได้ของละ คือถ้าเป็นถ้าเป็นหุ่นอื่นไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเป็นหุ่นในพวก hunter เนี่ย หุ่นเล็กๆเนี่ย ถ้าตายบ่อยเราไม่ค่อยได้ของ นี่ตายแค่รอบเดียวเองนะเนี่ย เออ โอกาสมันเลยลดไง เปอร์เซ็นต์การได้ของดีมันเลยลด ก่อนมึงจะตายขอเวลหน่อย ยี่สิบ เวล ไป ไม่สะใจมีอีกสักตัวไหมโซนนี้ เออ ที่จริงมันใช้นะ ทำลายฐาน control point ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างคือมัน มัน มัน อ่า คือมันตีกำแพงช้านะ เราจะต้องใช้ อาร์ พี จี ทำลายกำแพงอยู่ดี อ่า แล้วก็ อืม อันนี้ตัวอะไรวะ อ๋อ นี่เกิดใหม่เหรอ อ่า ปล่อยมันเก็บเวลไปก่อน เราไปเติมตัวนี้อีกสักตัวไหม อันนี้เป็นหุ่น military class มา พอ แม่ควรจะไปถึงบอส โอ้บอสเลเวลสอง ไม่ค่อยมีอะไรน่ารุดเลย เออแล้วกูวิ่งเลยไปทำไมล่ะ control point <laughs> นี่นะใครถามว่าฐาน control point ทำไงถึงเกิด ผมไม่รู้ว่า จะต้องมี ดี แอล ซี เอฟ เอ็น ไอ เอ็กซ์ ด้วยหรือเปล่านะ ไอฐาน control point นั่นถึงมันถึงจะเกิดนะ แล้วก็ไปทำภารกิจของ map เอ้ยของ ดี แอล ซี ของมันนั่นแหละนะฮะ ของ เอฟ เอ็น ไอ เอ็กซ์ ทำภารกิจของมันไปเรื่อยๆนะ มันมันก็จะเปิด เปิดโซนไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะสอนพวกการทำลายฐาน control point นะฮะ อ่า ภารกิจมันมีสอนอยู่ นะฮะ ทำภารกิจของมันให้จบก่อนหรือเปล่านะ ฐาน control point มันถึงจะเกิด เพราะว่ามันจำไม่ได้ละ เพราะว่ามันเล่นนานมาก นานตั้งแต่ ดี แอล ซี มันเปิดวันแรกผมก็ซื้อมาเล่นแล้ว <laughs> ช่วงนั้นผมไม่ได้ทำคลิปเกมนี้ไง เออ นี่แหละ เราจะยากก็ตรงนี้แหละ มันไม่มีที่หลบ ตัวไหนบอส ตัวนี้ตัวธรรมดา หลบ โอ้ย ไม่ตายอีก อุ้ย ไม่เล็กๆ ไม่เล็กๆ โอเค ตายละ ไอ้ตัวนี้ตายละ งั้นเราเดี๋ยวเราหลบ ด้านหลัง น่าจะหลบได้อยู่ อุ้ย อุ้ย มันมี shockwave อ่ะ ปืนกล ไอ้ไม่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 ใช่ปืนกล อ่า ไอ้สี่เป็นห้าหมด ไป shockwave อืม เนี่ยมันมันสู้ยากแล้วมันไม่มีที่หลบไง อาร์ พี จี มา แล้วก็ชาร์จ shockwave ป่ะ โอ้โหเนี่ย shockwave มันจะเราจะล้มไง ถ้ามันปล่อยควันปล่อยแก๊สเลยวิ่งฝ่าได้นะ แล้วมันก็จะยิงซ้ำ โอ้โห ก่อนกูจะวิ่งไปเต็มหน้าก็หมดพอดี เออ <laughs> เร็ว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 ปึ๊บปึ๊บเราก็ไปเก็บเก็บใหม่เก็บเก็บก่อนปึ๊บหนึ่งสองเอ้ยอีกทีหนึ่งสามแล้วก็ไปก่อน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  shockwave ปะ shockwave ปึ๊บอือหือเฮ้ยลำบากลำบนอุ้ยเม็ดเล็กๆอืมเฮ้ยเฮ้ยตันได้อยู่โอเคแล้วก็เอาค้อนออกระยัดใส่ใหม่ปั๊บแล้วก็เก็บเกตนะฮะถ้าเราเอาเอา add add ของใส่ใหม่เนี่ยมันจะ reset นะครับอ่าเอออุ้ยอะไรยิงกูวะเมื่อกี้ไม่รู้ละหิวก่อนหมาเหรออุ้ยไม่เล็กๆอุ้ย shockwave จะถึงตัวอยู่แล้วมัน shockwave ดันโกอุ้ยแรงจังวะดูดิเอาวะเอาวะอุ้ยไม่เล็กๆไม่เล็กๆไม่ได้แรงแรงแรง shockwave ดีนะมันหุ่นมันบังช่วยลด damage อยู่แล้วก็ชาร์จแล้วก็ตีโอเคเครื่องดับแล้วเครื่องดับแล้วดวนดวนดวนแล้วก็เก็บเกตมันโอเคแล้วก็จืดเอออีกรอบนึงโอ้ยเอ้านึกว่ามันไม่นึกว่ามันไม่ อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี คือมันจะทำให้เครื่องมันช็อตนะแล้วมันจะดับไปพักหนึ่งเอ้ยแล้วก็ปึ๊บเออเอาไม่ดับ <laughs> ไม่ดับกูถอยก่อนเอาดับดีกว่า มึงจะหลอกกูดิกูเสียวหนึ่งสองสามโอเคตั้งหลักก่อนใจเย็นใจเย็นเริ่มเหลือเท่าไหร่แล้ววะเลือดเหลือห้าสิบเจ็ดเอาเรื่องนี่หว่าอุ้ยไม่เล็กๆแต่เอ๋ shockwave อืม shockwave มันแรงว่ะจะกันยังไงวะ shockwave มันเนี่ยไม่รู้ละชาร์จมันจะ shockwave อืมตีทันตีทันตีทันติด อี เอ็ม พี ไปแล้วโป๊ะปะโป๊ะแล้วก็ชาร์จก่อนที่มันจะฟื้น อืม อ้าว เฮ้ยติด cooldown เอ้ยติดอันนี้ติด shockwave นานๆอย่างนี้ก็ดีดิเอ้ยบ่อยๆ โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนเพราะเลือดเราไม่เต็ม เฮ้ย ประมาทไม่ได้ เตะ อ้าวเต็มไม่น่ากูหมด <laughs> บอสงงอีนี่วิ่งมาทำอะไร <laughs> รี stamina แป๊บหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยไม่เล็กๆวิ่งมา โอ้ยเลิกที่หลบกูกระเด็นไปนู่นแล้วกูไปหาที่หลบกูก่อน เล่นยากแล้วไง อุ้ยเม็ดเล็กๆแม่งเอ้ยมันผลักศพออกว่าเล่นยากแล้ว เอาวะ เออโดนอยู่แล้วก็ แอดใหม่ โอเค หนึ่งสองสามแล้วก็ ชาร์จ ทำเวลาเลย อ้าว ไม่ติด เอ็ม พี เหรออ้าวติด อะไรของมึงวะ อะไรของมึงวะกูลนหมดแล้วเนี่ย เออเขาติดอย่างนี้กูก็ตีทั้งวันนะ ติดอย่างนี้กูก็ตีทั้งวันนะเอ้ย หรือหรือเอ้ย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 กูกูแอดผิด อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะแป๊บนึงใจเย็นเพื่อน <laughs> มึงก็ยังจะรอกูอีกโอ้เมื่อกี้กดผิด อืมชาร์จตะกปาดซอยแล้วก็ เรียบร้อย เป็นความพยายามที่แบบอืมกูเล่นอะไรก็อยู่ <laughs> อ๋อมาแม่มันต้องอย่างนี้สิ อืม เอาเรื่องจัดจัดเดี๋ยวเรามาดูของกันดี ปึ๊บ โอ้โห ให้เป็นคนหนักกูมาอีกแล้ว นี่ก็เป็น เค วี เอ็ม แปดเก้า นะบอกเอ้ยไม่มีปืนใช้ก็หลับไป <laughs> งับปืนไปเลย โอ้แถมกระสุนให้ด้วย โอ้ โอ้ โอเคนะอ่ะคอ reset ละ อ่า โอ้โหดูปืนมาดิ ดีนะไอตัวนี้มันไม่มีปืนกล มันมีแค่ปืน อาร์ พี จี กับไอปืนที่ยิงเป็นไอเม็ดเล็กๆ <laughs> มา รูทหุ่นธรรมดาดูก่อน โอเค ก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็หุ่นก็ล่วงไปแล้ว <laughs> มีอีกไหม ไอ้บอส Ripper เนี่ย มันมันได้นะ แต่ว่า คือเราเราไม่สามารถทำ damage ทันนะ เพราะว่ามันจะระเบิดตัวตอนสุดท้ายอะ่ะ ยังไงก็ทำไม่ทัน ผมลองไปละ เคยลองทำไปแล้วนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าคลิปไหน อ่า โอเค นะฮะ part นี้นะครับ คอนนะฮะ <laughs> คอนตีบอสเลเวลนะฮะ เลเวล นะฮะ สามตัว ก็มีแท้งสองตัวนะ ไอ้แท้ง ไอ้แท้งใกล้ตายหนึ่ง <laughs> และไอ้แท้งเต็มสูบตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ เป็นหุ่น hunter นะฮะ คลาส Apocalypse นะฮะ อ่า อีกหนึ่งตัว ก็ยัง จะบอกยังไงเดี๋ยว คือมันเล่นยากอะค้อนอะคือถ้ามันไม่มีที่หลบเนี่ย เหมือนที่โล่งๆอย่างเงี้ย คือเล่นยากมาก แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะดีมากเลยนะ แบบเออผัด ผัดกันแท้ง คือผัดกันเข้าไปทำ damage อะ มันจะ มันจะง่ายกว่า คือบางทีถ้าผู้เล่นหลายคนนะ หุ่นมันเออ มันจะยิง <laughs> มันจะเล็งยิงใครดีแล้วมันก็จะเดินเล็งหมุนอยู่นั่นแหละนะฮะ มันก็เลยจะได้เปรียบกว่าถ้าเราเล่นกันหลายคน ก็โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ